จังหวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกดไม่ได้ปิดใช่ไหม สวัสดีค่ะโอ้โหจังหวะซิทคอมมากเลยนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเปิดเหล้าอุกันนะคะแกะริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันนะคะแชร์แดนอ่ะอันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไทยนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทรงไหปลาร้าไหปลาแดกนิดนึงนะคะ
อ่ะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีดหอยเอ้ยดีดดีดไห
อ่ะ ทรงดีดไหนะคะอ่ะอันนี้
นางหายนางหาย
แกะอุ้ยอันนี้มันจะเป็นปูนนะคะ อันนี้มันจะเป็นปูนมันก็จะ
เดี๋ยวเราจะมีมือผ่านะคะ
อ่ะคุณละออมาเปิดให้หน่อยค่ะมันก็จะมีความยากลำบากในการแกะนิดนึงนะคะ
เป็นมือผ่านะ
จะเปิดยังไงล่ะ
เอามา
แทมแทมแทมโอ้มันเป็นเห็นเหรอ
อุ้ยเจเราอันนี้จะเห็นคุณละออป่ะวะ
เฮ้ย
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
คุณละออเข้าไปค่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยเดี๋ยวกรรไกรจะพังหรือเปล่ามีดดีกว่ามีดดีกว่านี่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 
อีโต้อีโต้ค่ะ
เอาลงมีดเดี๋ยว
ไข่แตกเด้อ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห่วย คนนี้ก็เมาแล้วนะคะ
โอ้ยมันเสียได้กินบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
นั่นนะสิ
เฮ้ยมันเป็นแบบไหนเนี่ยจะได้กินบ่
อีหยังวะ
เคาะ
เอาเอาเอา
เนี่ยพี่น้องปองไป ก็ตอนซื้อมาแล้วทำไมไม่ถามว่าว่าวิธีเปิดยังไง
เอาหน้าเจ๊แอมหายอ่ะ
ข่อยก็บ่ฮู้
อืม
หน้าเจ๊แอมหายอ่ะ
โอ้น่าจะแอมหายอ่ะไม่เป็นไรเห็นรอยมือก็พอ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าเห็นหน้าจริงๆจะมี เอฟ ซี อีก
เอ้ยเสียวมีดโดนมือเด้
รักแม่เนาะ
โอ้ยมีอีกชั้นหนึ่ง
โชเดะ
มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ
เราก็นึกว่ากลัวปูนจะลงไปแล้วมีอีกชั้นหนึ่งมีถุงพลาสติกนะคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราต้องเทอันนี้กัน
โอเค
โอเค
โชเดะค่ะ
โอ้ยเช็ดยังอีกกระกระดอนเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ อะทีนี้
หางานอีกแล้วเดี๋ยวก่อน
อุ้ยอันนี้มันเปิดแล้วนี่ไงอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยังไงเออ
โอ้ อ๋อมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ
ขี้แกบบ่นั่นนะ
แมน
เดี๋ยวก่อน
หยัง
ขี้แกบตัวเนาะ
เป็นจังไง
โอ้ยขี้แกบคักๆคือกับมันประแดกแค่นั้นเนี่ย
อะ อ๋อแล้วเขาก็ต้องใส่สไปซ์มันมีวิธีการไหมเนี่ย
อุ้ยแม่หลวง
เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนอ๋อนี่ไงมีวิธีการดื่มอยู่
โอ้ย
ไม่น่าโง่เลยนะคะ
ลูกใครวะ
กระเทาะปูนออก
โอเค
เช็ดเศษปูนดึงพลาสติก
ไม่ทันแล้ว
กรอง ปากไหออกเติมน้ำหรือเบียร์
อืม
ฮะ
หรืออื่นๆตามชอบจนเต็มแช่ทิ้งไว้สิบห้านาที
ต้องเติมอีกเหรอ
อืม
แล้วเปิดเก็บตู้เย็นได้สิบสามวันโอ๊ยอุ้ยเชิญค่ะงั้นเดี๋ยว
ฉันต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
แพนตี้เราจะใส่อะไรดีอะสไปซ์ชเวฟหรือว่า
อุ้ย
เบียร์
เบียร์
โอ้
เบียร์
เรียว
ไข่อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวอะบี
มันเป็นยังไงวะ
นั่นน่ะสิมันเป็น
มันจะเจาะลงยางง่ามก็เอาตรงไหนหยอดลงไป
มันต้อง
เดี๋ยวก็ต้องหยอดก่อน
หรือเราจะลองใส่ชาเวฟ
ไม่ไม่ต้องดูว่าตรงไหนมันจะเสียบลงไป
มันเหมือนสาโทป่าวะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองใส่ช่วย
มันคืออะไรสาโท
ทีหลังไอ้ก่อนซื้อก็ให้เขาสาธิตตรงนั้นเลยสักขวดหนึ่งไหหนึ่ง
ไม่ทันแล้
งั้นต้องกลับไปใหม่แล้วงวดนี้อืม
ไม่ทันแล้วอะ
สไปซ์อร่อยสุดมีคนบอกค่ะ
อ้าว สไปซ์ใช่
ชาเวฟได้ไหมคะ
เอามาแล้วเหรอ
เอาไม่เอา
คุณ M P P T V S ค่ะ
อ๋อสไปร์ค่ะอะ
มาแล้วครับพี่เบิ้มเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ให้นะ
สไปร์นะคะอ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเอ่อทาง YouTube ค่ะตอนนี้ก็พี่เบิ้มก็มีการถ่ายทอดสดทาง TikTok ด้วยนะคะก็เลยแบบว่ามีผู้ช่วยกันคิดนะคะอ่ะสไปร์นะคะสไปร์ก็ไม่เข้าสักทีนะคะเริ่มเซ็งอ่ะ
ไม่เข้า
ลองดูหมดกระป๋องหนึ่งนะคะ อ่ะหลบไปชเวฟไม่ได้ใช้ หลบอยู่ตรงนี้
ส่วนมากจะกินกับสไปซ์ฮะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เธอแล้วมันใส่อย่างนั้นเลยเหรอแล้วถ้าเราดูดขึ้นมาแล้วย่ามันจะขึ้นมาด้วยปะ
เออ
อ้าว
แม่ถามว่ามีที่เจาะลงไหม
อ้าว
เออแล้วเราจะดูดหญ้าขึ้นมาด้วยเหรอ
ก็ใส่ไปแล้วว่า
ทำยังไงคะคุณเอิม คุณ M P P T
อ่ะตอน นี้ ตอนนี้เวลากี่ โมงคะ
V S อะค่ะ
ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้เหรอจ๊ะ
ตอนนี้ประมาณอีกเจ็ดไม่ใช่ถามนะอีกอีกเจ็ดนาทีเที่ยงคืนอ่ะ
อีกสามนาที
เอ่องั้นก็
นี่นะ
งั้นก็เราก็ห้าสิบสิบห้าเดี๋ยวเราจะ
สวัสดีค่ะ เอฟซีจากตรัง
สวัสดี เอฟ ซี จากตังด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมา
ขอบคุณค่ะ
ชิมตอนเที่ยงคืนสิบนาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเที่ยงคืนสิบนาทีเดี๋ยวเราจะมาชิม
ขอบคุณนายนะเอาไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาชิมด้วยนะคะ
โอ เคค่ะ
เอาเจน
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเขาชินแล้วเขาชินกับพี่เบิ้มแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ
ใส่อย่างนั้นได้เลยค่ะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ไปทิ้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาใหม่ตอนเที่ยงคืนสิบนาทีนะคะทุกคนค่ะ
แล้วเวลากินมันจะมีอะไรติดขึ้นมาด้วยไหม
ก็คงจะแบบนิดนึงเราก็
อ๋อทุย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 
ออกก่อนเอ อประมาณนี้
เขาเรียกถุยไปว่าแถวเรา
เดี๋ยวอีกสิบนาทีมาใหม่นะคะ โอเคค่ะตอนนี้โอ้ยปิดเพลงปิดเพลงก่อน อ่าตอนนี้เวลาก็ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะตอนนี้ก็เกือบจะยี่สิบนาทีแล้วนะคะอ่ะประมาณยี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเหล้าอุกันนะคะ ขอแหวกนิดนึงนะคะเผื่อ
จะว่างแก็บเขาเด้อ
อุ๊ยต้องอ๋อต้องตำตำหลอดนิดนึงนะคะเพื่อให้มัน ลงไปข้างล่างนะคะอันนี้ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะคะว่า
มาไม่ดูดสักที
หลอดแตกแน่เลยเมื่อกี้ตามลงไป
ก็ แทงไปขนาดนั้น
คือไม่รู้ว่ามันจะเติมอันเนี้ยพี่เบิ้มอะเติมสไปซ์ไปแค่กระป๋องเดียวนะคะคือไม่รู้ว่ามันเติมได้อีกกี่ครั้งเนาะมาเดี๋ยวลองดู
เป็นยังไงมั่ง
หวาน
หรอ
แต่แต่ถ้าลักษณะสาโทนะ
หวานว่ะ
เขาจะกินหมดแล้วเขาจะเติมลงได้อีกนะ หวาน
หวานอะคือคือถ้าหวานมากอะ
<laughs> ทำไมเสียงเปลี่ยนเลยอะ
คือไม่ได้สำหรับกูอะ
มันเป็นที่สไปซ์เปล่าวะมันซ่าปะ
อาแจมมาชิมไหม
เออต้อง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 ให้เจแอม
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะมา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  ชิมไหม หวานจัดอะ
อืม
หวานรับไม่ได้อะ
จะบอกว่าเหมือนเหล้าโทก็ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
อืม
เหล้าโทมันจะเหมือนข้าวหมากใช่ไหมคะ
ถูกแต่ว่ามันก็จะมีมึนๆหอมๆ หวานหวาน
อันนี้หวานรับไม่ได้เลยอะ
มันใส่สไปซ์ดิ
เหมือนเหมือนมีปลาร้า
เมื่อกี้ถ้าใส่ชเวฟน่าจะดีกว่าเพราะว่าชเวฟมันเปรี้ยวไง
อืม มันแกบเอียบ
เอออ่ะอีแพทอ่ะมึงอ่ะหลอด
เหมือนมี
อ่ะ
เหมือนเอาไหปลาร้ามาทำเลยว่ะ
โอ้ยทำไมไม่แทง
นี่ไงมึงก็แทงรูนี้ไง เนี่ยเบิกไว้แล้วเนี่ยเบิกทวารไว้แล้วเนี่ยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดอดอะไรเนี่ยประมาณเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ หวานรับไม่ได้อ่ะเห็นนะ
ไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ข้าวหมากอร่อยฝ่า
เออ
มันใช่ข้าวหมากมันเหมือนน่ะ เปรียบเทียบเหมือนเหมือนแม่เอาปลาร้าออกจากไหแล้วเอาข้าวมาทำมันเหมือนแบบมีปลาร้าในไหอะ
ไม่เห็นมี
มี กลิ่นมันออกปลาร้า
มี
หนูรู้ป่ะว่าหนู
เลย
ปลาร้า
นึกถึงอะไร
ฮะ
เหมือนขี้ไก่อะ
อือหือ
นั่นไงแต่ละคนนี่ปลาร้านี่ขี้ไก่อุ๊ยตายละ
เคย
แกบ
เหมือนขี้ไก่อะ
หวานสัตว์อะ หวานรับไม่ได้อะ
มันมันหวานหวานไม่อร่อยอ่ะ
เออมันเป็นเพราะว่าเราใส่สไปซ์ด้วยไง
มันหนึ่ง ไม่
กินสไปซ์มันไปกินยังไงอ่ะ
ก็สไปซ์มันก็หวานไง
เอาถ้า ถ้าเป็นคนอื่นจะใส่เหล้าขาวเหรอ
เบียร์
นะ
เอาเบียร์มาผสมดีไหม เดี๋ยวก่อน
รอแป๊บ
เธอฉันว่ามันเหมือนขี้ไก่ตรงไอ้นี่เหรอปะแก่ปะ
นั่นน่ะ อืม แต่ไม่รู้นะอันนี้เราคือเราวิจารณ์กันลักษณะที่เหมือนเราเจอไหมาแล้วอ่ะ
อ่ะเอาเข้าไป
มันไม่ได้ไงมันก็เลย
แต่ไปนครพนมก็เห็นเขาตั้งๆนะแต่ไม่รู้เขาขายอะไรแต่ไหไม่ได้ไหแบบนี้ไหซองมากกว่านี้
อ่ะ
ไหซองเนี้ย
เราเติม น้ำเก๊กฮวยกับชเวฟเข้าไปแล้วนะคะ
ต้องเหล้าขาวคุณกุ๊กไก่บอก
จริงเหรอ
อืม
ดีขึ้นเยอะเลย
น่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเวลากินเนี่ยต้องคอยอย่างเงี้ย
แกบ
ถุยถุย ของที่ไหนครับเนี่ยอุดร
อุดร
อุดร
สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปนครพนมแล้วต้อง
ไม่หอมใช่ไหม
ฮะ
มันบอกไม่ถูกว่ะ
มันงึมหึมเหมือนขี้ไก่อะ
ดูแต่ละคนพูดดิคือคือเบิ้มไอ้
อะไร
ใจแมว มึงไปนะบัตรเดียวนี้
เอ้ยน้ำบัตรเดียวนี้
เอ๊ะ เป็นไงเป็นไง
จะบอกน้ำบัตรน้องไม่
มันทำของพังไงแมวแถวเนี้ย
ว่าไปว่าไป สวัสดีพี่เบิ้มกินอะไร
แต่แต่เอานี้ใส่เข้าไปดี
ดีขึ้นเยอะเลย ใส่เบียร์กับชเวฟ
โนโนมาชิมด้วยดิกินขี้ไก่
ดีขึ้นดีขึ้น
กินขี้ไก่หายไป
เมื่อกี้นี้
กินปลาร้าหายไป
เบียร์ เบียร์กับชเวฟอ่ะไม่เหมาะกับ
ใช่ไหมล่ะ
การใส่สไปซ์นะคะ ใส่เบียร์ work ใส่ชเวฟ work
ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยหนูว่ากินขี้ไก่
อืม
แม่บอกกิน
หาย
มันมันกบไปหน่อย
กินปลาร้าในนี้มันหายไป
เออมันเหมาะ มันเหมาะกับการใส่เบียร์มากกว่า
น่าจะเป็นใส่เบียร์กับใส่เหล้าขาวเนี่ยลักษณะ
ค่ะต้อง
อืม
ลักษณะนี้น่าจะเป็นใส่
อะไรที่มันซ่าๆขึ้นไปอ่ะเนาะ
เอาเหล้าลงไปเลยอีกไหม
น่า น่าจะเป็นใส่ของเงินเมาวันเนี้ย
อืม
อืม
ใช่สไปซ์มันหวาน
หวานจัดเลย
ไม่ใช่
มันแล้วแต่คนชอบมั้งเนาะ
หวานแล้วไม่ใช่ด้วยหวานแล้วมันให้
เอาสี่สิบข้อความแล้วฉัน
กลิ่นอะไรออกมาก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวฉันไล่ให้นะ
อืม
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 อ่ะแค่นี้พอ
แกบก็พอแกบ
อืมอ่ะไปกัน
อยากไปร้านพี่เบิ้มจังชื่ออะไรคุณลูกเต๋า
อ๋อมีโอกาสก็แวะมานะคะอ่ะ
คุณมิ้งคืออะไรอ่ะ
สรุปคือ
พี่เบิ้มกินอะไรคะ
เหล้าไหอะค่ะเหล้าอุอะค่ะสรุปก็คือว่า
แถวบ้านพ่ออ่ะอร่อยค่ะชื่อ
จริงเหรอ
หรือว่า
นครพนม
เขาผสมอะไรกันอ่ะเขาน่าจะผสมเบียร์เนาะอันนี้พี่เบิ้มต้องบอกก่อนนะว่าเราอะผสมกันไม่เป็นทำกัน
พวกเราอาจจะทานไม่เป็น
จริงๆต้องหลอดไม้ไผ่
ไม่เป็น
น่ะ
หลอดไม้ไผ่ด้วย
น่ะพ่อยังพูดเลยว่า
ดูป้าก็รู้ว่าเมา
วันนั้นพ่อเขาบอกพ่อเขาไปเหนือ
ฮะ
พ่อเขาบอกเขาใช้ดอกไม้ไผ่เหมือนกัน
เขาบอกว่าดูป้าก็รู้ว่าเมา
ใครวะ
คุณ
อือหือแกบเข้าปากเยอะ
ยูสอะ ยูเซอร์โคป้าเหรอ
แกบ
อ่ะไปดีกว่า
แถวบ้านผมใส่เหล้าขาวครับ
น่านว่าละตัว
เออมันเพราะตอนนั้นจะต้องเป็นเหล้าขาวอะเนาะ
อืม
เออว่าละตัว
มันต้องอะไรที่มันซ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปนครพนมต้องลองมาลองซื้อมาดูว่า
ๆนครพนมมีอะไรดีคะขอแนะนำหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดทริปค่ะ
เนี่ยไง เหล้าโทเหล้าโท
ไม่ใช่พระดิพระพวกเราใส่มูพี่
กูก็จะเล่าอย่างเดียวเลยอะไร
ต้องเอายาดองตับเฮ้ยเสือดำมันเนาะเสือดำอ่ะ
เสือดำกูมีนะ
เอาไม่หมดอีกเหรอ
สาดลงไปเลยปะ
กระตึม
จริงอะ
กระตึมหนึ่ง
สักเปกดิน่ะ
เออสักเบกสักเบก
ไปหยิบเสือดำแป๊บนึง
ยังไม่หมดอีกเหรอวะ
เอ๊ะตอบแน่น
แถวบ้านผมใส่เหล้าขาวครับ
เออว่าละตัว
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเหล้าขาวลงไปช็อตหนึ่งสิ
แต่นครพนม
พระธาตุพนมโอเคค่ะข้าวปุ้น
แต่นครพนมมาไปไม่ไม่ใช่ขวดแบบนี้นะขวดเขาจะซองกว่านี้นะเขาจะสูงประมาณเนี้ย
อืมเป็นเรียวๆไหมคะ
เดียว
อ่ะอ่ะสาดลงไปสิ
ไห ไหเขาสวย
อะไรนี่เสือดำเหรอ เอ้ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมเอาเข้าไป
อ่ะ เอาเอาเสือดำด้วยเหรอ
เจ๊วันไม่ต้องไปแล้วจ้ะคืนเนี้ย
กูว่าเละกูว่าเละ
คุณ คุณนอนตรงนี้แหละจ้ะ หยอกหยอกนะดันมีอีกยอมใจ <laughs> พี่เบิ้มมีทุกอย่างค่ะ
อืม
เป็นไงคะแม่
บอกไม่ถูก
อ้าว <laughs> ทำหน้าอย่างนี้ไม่กล้าชิมเลยอ่ะ
โอ้ยมันเป็นพยัคฆ์ขาวอ่ะมันเป็นพยัคฆ์เออโอ้ยเสือดำหมดแล้วมันเป็นพยัคฆ์ขาว
อันนี้คือปีนไปหาเหล้าอยู่นะคะ
ไม่ต้องหรอก ตกตายพอดี
อืมแม่เป็นห่วงแม่เป็นห่วง
อ๋อ อ่ะมีพญานาคกับพยัคฆ์ขาว
อาพญานาคมา
เสือดำหมดจริงๆด้วย
อันนี้จะตกแล้วนะริมริมนั่นน่ะ
เสือดำหมดแล้วนะคะ
เธอคลิปเธอยังอัดอยู่เธอไปตัดเองใช่ไหม
เออไม่ตัดหรอกก็รันรันไปอย่างนั้นแหละ
อืมอันเนี้ย
เผื่อ เผื่อใครอยากดู
อืม
อ่ะเราจะลองอะไรก่อนดี
ว่าเวลานี้มันกี่ยี่ห้อเลย
พญานาค
เออใส่อะไรบ้างแล้วอธิบาย
มันไม่อร่อยนะสิทำยังไงดี
สไปซ์สไปซ์รอบแรกสไปซ์
ไม่มีรสชาติของเหล้าอู่เลยใช่ไหมมีแต่แกลบ
ตอนซื้อมาเขาบอกรสชาติเป็นไง
ใช่มันแกลบอะแกลบเหมือนขี้ไก่อะ
อืม
ดูนั่งเหมือนพระเจ้าตากก่อน
กูว่าพอเหอะ
เออไม่ต้องใส่แล้ว
อืมเปลืองเออ
เปลืองเหล้า
อ่ะไปดีกว่าไม่ใช่ทางของเรานะ เรากลับไปสู่เส้นทางเดิมของเราดีกว่านะคะอ่ะ
ตายแล้ว
อ่ะดีดไหโชว์สองรอบ
<laughs>
<laughs> นี่ดีดไหหรือว่าของเข้าคะ ของขึ้น พี่เบิ้มขอดูขวดพญานาคหน่อยเป็นไงคะ
อ่ะ กูจะโดนแบนไหมเนี่ย
อ่ะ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 
อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ โบกมือ bye bye แล้วก็ bye bye เหล้าอุด้วยนะคะไม่ใช่ทางของเรานะคะกินแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคสำหรับพี่เบิ้มเท่านั้นนะคะคนอื่นเขาอาจจะชอบเนาะพี่เบิ้มว่ามัน ค่อนข้าง
เรากินเหล้าอีกแบบหนึ่งมานะ
ไม่แต่แต่มุมมองของเรานึกว่าเหล้าแบบนี้นึกว่ามันเป็นสาโทไงถ้า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
สาโทไว้นานๆมันจะหวาน
มันก็จะ
มันจะ
อันนี้มัน
ซ่าๆ
หวาน
ก็หวานหวานจัดไปไงพอเรา
เนาะ
ถ้า
ใส่สไปซ์ลงไปอะ
หรือว่าไม่งั้นอ่ะถ้า อีกมุมนึงอ่ะมันจะมีอย่างขมอย่างขมนี่จะเมาหนักกินแล้วจะมึน
อ๋อ
อย่างหวานมัน
อ๋ออันนี้อาจจะเป็นอย่างหวาน
อย่างหวานมันก็จะซึมลึก
เออเราก็หยิบหยิบมาเลยอะเนาะไม่ได้ดูอะ
แต่กรณีเนี้ยเราไม่รู้ว่ารสชาติแบบเนี้ย
เออซึมดุย
เรารสชาตินี้ไม่ใช่เลย
อ่ะไปค่ะ
ไม่รู้นะลักษณะนี้คนอีสานก็ไม่เคยกินนะ
เอาไว้ลองของนครพนมค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะไปนครพนมอยู่
ของนครพนมอร่อยใช่ไหม
ไม่รู้แต่อยากรู้ไงว่าเขาขึ้นชองทอง
เขาขึ้นชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเขาบอก
อยู่ เห็นเขาขายเป็นแทบแทบแทบเลย
อ่ะ
แทบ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 
โอเค เหล้าอุนะคะส่วนตัวไม่ชอบเนาะขอผ่านนะคะ ก็คงไม่ซื้อ
นครพนมต้องข้าวเปียกกินขนมจีนน้ำกะปิ
ไม่ซื้ออีกนะคะ
โอ้ยข้าวเปียกอร่อยมากไปกินหน้าพระธาตุเลย
อ่า
ข้าวเปียกเป็นแบบไหนอะแม่
มันจะเหมือน เส้นยวนน่ะนะมาเบิ้มเส้นยวน
อ๋อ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 แบบเขาเรียกเส้นเปียกข้าวเปียกอะไรงั้นเหรอ
ถูกแต่เขาเรียกอย่างก๋วยจั๊บ
อ่ะลาไปก่อนนะคะลาไปก่อนนะ
แล้วใส่กะปิ
ฮะ
คะสำหรับ
ใส่กะปิด้วยเหรอคะเขาบอก
ไม่รู้มันเป็นเหมือนก๋วยจั๊บอะแหละแต่เขาก็ทำมาเป็นถ้วยๆเหมือนก๋วยจั๊บบ้านเรา
คลิปนี้นะคะ เริ่มคุยเริ่มคุยกันเยอะแล้วนะคะอ่ะ
เหมือนก๋วยจั๊บบ้านเราแต่เป็นเป็นเขาเรียกเป็นข้าวเปียก
สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะนะคะนะคะอ่ะอันนี้ไม่ใช่ทางของเราเนาะเรากลับเรากลับไปชงเหล้ากินดีกว่านะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
นะคะ
ไม่ใช่ทางของเราก็อย่าหลงเข้าไปเลยนะคะ
โอเค